Lo mati, gue party coy.
I need my drug, I need my love. Bitches pulling up and sucker so.
Boy, you always knew that I wouldn't drink, but I couldn't sing that. I lied to your face like I always do. That I was
กราบสวัสดีคนไทยที่มาดูวันนี้กันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม FORDDER นะครับโอเคนะในวันนี้ก็จะมาสอนตามเทรนเลยนะครับตามใน TikTok เลยเนาะเป็นของเล่นใหม่ใน CapCut หรือมันเก่าแล้วเราเพิ่งรู้ก็ไม่รู้นะครับผมก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับผมนะอันดับแรกให้ท่านผู้ชมนั้นเพิ่มภาพมานะไม่เป็นการเสียเวลาปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บสอนจบภายใน3นาทีแน่นอน <laughs> โอเคครับอันดับแรกท่านผู้ชมนั้นไปแคปภาพมานะครับผมเอาเป็น2ภาพนะ ท่านผู้ชมจะเอากี่ภาพก็ได้นะใส่เพลงตามใจชอบนะครับผม อันนี้ก็เก็บภาพมาเรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปเราก็เพิ่มเสียงเพลงมาเลยนะครับผมกดเพิ่มการสร้างเสียงปึ๊บ กดแยกออกแล้วเนี่ยถ้าใครที่แบบมีเพลงในคลิปนะก็กดไปแต่ผมแยกออกมาแล้วก็ โอเคนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ
Lo mati,
ก็กดฟังดูนะครับว่ามันแบบเราจะให้มันอยู่จังหวะไหนนะ
gue party coy.
กดซูมออกดูนะครับท่านผู้ชมงั้นก็กด mark ไว้ก็ได้นะเพื่อไปให้เราตัดง่ายขึ้นนะ
Party coy.
เนี่ยตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้โอเคประมาณนี้
I need my drug, I need my love.
เสียงติ้งอยู่ตรงนี้ก็กด mark ไป ทำไมผม mark ไม่ทันวะเกินปุยมุ้ยโอเคประมาณนี้โอเคนะครับเมื่อเรา mark เสร็จเราก็เพิ่มฉากดำนะครับกด ไปที่เพิ่มไอ้ขาวๆเนี่ยเพิ่มภาพปกติเลยเนาะแล้วก็กดไปที่สต็อกวิดีโอนะครับผม เลือกภาพเป็นสีดำปึ๊บก็กดดาวน์โหลดนะใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเรามาปรับสัดส่วนให้เป็น แบบ19 16:9นะครับผมเป็นแบบ YouTube จังหวะนี้อยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะตัดง่ายขึ้นนะถ้าเรา
Party coy.
mark
Gue party coy.
I need my drug, I need my love.
ท่านผู้ชมนั้นตัดก่อนนะค่อยไปซูมทีหลังตัดเพิ่มสต็อกวิดีโอเหมือนอะไร เพิ่มภาพสีดำเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ตัดให้มันตรงกับจังหวะนี้แล้วก็ลบ ออกปึ๊บแบบนี้เลย นะครับผมประมาณนี้ ไม่ต้องเอายาวเอาเพลงเอาแค่นี้พอเราจะรีบสอนรีบไปมันร้อน <laughs> นะครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นกดไปที่วิดีโอไม่ใช่กดไปที่รูปภาพที่เราจะใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับผมกดซูมเข้ามาก่อนให้มันเต็มประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นเลื่อนหาคำว่าสไตล์นะครับผมนะตรงนี้เลยเนาะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยกดไปหนึ่งครั้งมันก็จะมี เยอะแยะมากมายนะครับที่ใส่ได้นะแต่มันจะเป็นอันกล้องสั่นตัวนี้เลยอันที่2นับจากฝั่งซ้ายมือมา1 2ตัวนี้ กดใช้ไปก็รอเขาประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มันก็จะแบบได้อารมณ์แบบ 3D ประมาณนี้นะครับผมแบบ สั่นแบบ 3D นะไปเรามาดูกัน
I need my drug, I need my love.
ตัวนี้ก็ซูมเหมือนกันเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กดใส่สไตล์นะ กดกล้องสั่นนะครับผมแบบนี้เลย คลิปนี้ขึ้นฟีดแล้วจะเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> คลิปตั้งใจทำไม่ขึ้นฟีดสักทีเลยกดไป นะครับผมเดี๋ยวทำไมมันขยับเราก็ทำให้มันเท่าเดิมก็ได้นะครับผมเดี๋ยว ขยายคลิปออกมาให้มันเท่าจุดที่เรา mark ประมาณนี้เลยก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ซูมเข้ามาปุ๊บแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ในคลิปนั้นนะมันจะมีตอนต้นคลิปมันจะมีแบบเหมือนคลิปมันจะหมุนก่อนเปลี่ยนฉากนะครับกดเนี่ยกดไอ้ตรงสีขาวๆขีดเนี่ยตรงนี้เลยกดไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกคำว่ากล้องนะครับเมนูกล้องด้านบนนะแล้วเลือกเนี่ยมันจะมี2อันเนี่ยนับจากฝั่งซ้ายมือมาอันที่2กับอันที่3นะครับจะเอาทวนเข็มก็ได้หรือใครจะเอาแบบตามเข็มก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผมประมาณนี้ถ้าเป็นทวนเข็มก็จะหมุนกลับแบบนี้แต่ผมจะเอาเป็นทวนเข็มเนาะ ประมาณนี้เลยแล้วกดดูนะครับผม
I need my drug, I need my love. Bitches pulling up.
ตึงๆก๊อตๆประมาณนี้ <laughs> โอเคนะครับผมใครที่แบบจะใส่แบบ สีอะไรก็อันนี้ก็ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ ตามบายท่านผู้ชมนะครับผมในส่วนผมจะใส่ไปฟิลเตอร์ปกติเลยนะครับขี้เกียจปรับภาพอะไรยุ่งยากฟิลเตอร์ ถ้าใครจะปรับภาพเหมือนผมเนาะก็กดไปที่ภาพยนตร์นะครับกดเข้ามาฟิลเตอร์กดเข้ามาภาพยนตร์แล้วก็วันที่ร้อนระอุนะใครที่แบบมันเกินมันแบบเข้มเกินก็ปรับเกาก็ได้นะปรับลงอีกก็ได้แต่พอผมไม่ปรับแล้วครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคฟิลเตอร์ นี่ภาพยนตร์วันที่ร้อนระอุประมาณนี้นะครับผมโทนออกเย็นๆมันร้อนตรงไหนวะ
I need my drug, I need my love. Bitches pulling up.
ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็สำหรับนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดโดยใหม่จากช่อง FORDDER ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye